สวัสดีครับ FC วันนี้มาพบกับช่องกานต์ บ้านนาอีกสักคลิปนะครับผม จะมานำเสนอแนวทางนะครับ เด่นบนล่างตัวเดียวนะครับ FC เนาะ ชุดที่แล้วกานต์ บ้านนาปล่อยไปก็คือเด่นบนล่างตัวเดียวก็เป็น 0 นะครับ ไปออกที่ 02 นะครับ FC รอบนี้มาลงช้าหน่อยนะครับ FC เนาะ ลืมไปเลยนะครับไอ้ชุดนี้นะครับ มาทำย้อนหลังให้นะครับ พรุ่งนี้วันรวยแล้วนะครับ FC เดี๋ยวไปรับไปชมกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ FC เนาะ นะครับผม เอาบรรยากาศหน้าบ้านมาให้ดูนะครับ นะครับ FC ชุดเด่นบนล่างนะครับ วิ่งเด่น 6 ถ้ามานะครับ FC กานต์ บ้านนาเอา 6 มาจับใส่กับไอ้ชุดแสนหมื่นพันนะครับ จับได้ก็จะเป็น 68 86 67 76 นะครับ FC เนาะ ชนไปที่ 6 68 86 67 76 นะครับ รอบนี้ เพราะแสนหมื่นพันก็ 878 972 นะครับ FC เนาะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน เอามาจับกับ 6 นะครับ ก็จะได้ 68 86 67 76 นะครับ FC ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ FC เนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ FC สถิติเก่านะครับ สถิติเก่าก็มีนะครับ สถิติเก่าก็จะมาได้บนล่างนะครับ 5 ก็จะมาอยู่ที่ 5225 นะครับ 2552 นะครับ FC ที่ออกไปนะครับ แล้วก็ล่าสุดทำได้ก็คือ 2 ก็มาที่ออก 895 มาที่ 2 ตัวท้ายก็คือ 52 นะครับ มาหลุดก็ไอตัว 3 นั่นแหละครับ 3 หลุดนะฮะ ออกไปที่ 706 กับ 16 นะครับ แล้วก็ล่าสุดทำได้ 0 นะครับ ออกไปที่ 972 2 ตัวท้ายออกไปที่ 02 นะครับ FC รอบนี้มีลุ้นนะครับ กานต์ บ้านนา 95 เอาชุดแสนหมื่นพันมาจับให้นะครับ FC เนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ FC จดไว้เลยนะครับผม จดไว้เลย หรือไม่ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ เด่นบนล่าง 6 ตัวเดียวนะครับ FC เนาะ ถ้า 6 มานะครับ หรือใครจะเอาไปเป็นเลขวิ่งก็ได้นะครับ FC เนาะ หรือถ้าใครมีเลขแต้ม แต้มบนแต้มล่างนะครับ ลองมาจับชนกับชุดที่กานต์ บ้านนา 95 จับให้นะครับ FC พรุ่งนี้วันรวยนะครับ ขอให้มีโชครับทรัพย์รวยๆ เฮงๆ ปังๆ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ FC ไม่ชี้แนะให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ FC จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ นะครับ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับ FC คำนวณง่ายๆนะครับ FC เนาะ ก็เอาชุดหลักร้อยนะครับ หลักร้อยบวกกัน 3 ครั้งนะครับ บวกกัน 3 ครั้งก็ มาบวก 9 คงที่นะครับ FC เนาะก็มาเป็นเลขเด่นได้นะครับผม อันนี้จะเป็นต้นกวักมรกตนะครับ FC เนาะ เป็นใบนะครับ FC เนาะใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้รวยๆรับทรัพย์นะครับในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ FC สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นนะครับ FC เนาะไม่ชี้แนะให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาบรรยากาศหน้าบ้านมาให้ดูนะครับ FC เนาะ เป็นไม้กระถางนะครับ เป็นไม้มงคลนั่นแหละครับ กวักมรกตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นมังกรนะครับ FC เนาะ ลิ้นมังกร ออกดอกนะครับ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ FC เนาะ เป็นสูตรคำนวณนะครับกองสลากไม่มีเลขดับนะครับ FC แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่นะครับแนวทางนะครับมาดูกันอีกสักรอบนะครับ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เด่นบนล่างนะครับ วิ่งเด่น 6 นะครับ ถ้า 6 มานะครับ FC กานต์บ้านนาเอาชุดแสนหมื่นพันนะครับมาจับ ถ้า 6 มาก็จะเป็น 6 8 8 6 6 7 7 6 นะครับ ไปได้บนล่างนะครับ FC ไปได้บนล่างนะครับ สถิตินะครับสถิติ นี่ครับ ย้อนหลังนะครับผม 5 มาก็ออกมาที่ 52 นะครับผม 2 มาก็มาที่ 52 นะครับ 2 ตัวท้ายมาหลุด 1 งวดล่าสุดนะครับก็คือ 3 นะครับไปออกที่ 706 กับ 16 นะครับ แล้วก็มาเข้านะครับมาเดินอีกทีก็คือได้ 0 นะครับ 0 มา 972 ออกไปที่ 2 ตัวท้ายก็คือ 02 รอบนี้ทำได้ 6 นะครับ FC เนาะทำได้ 6 กานต์บ้านนา 95 ก็เลยเอาสูตรแสนหมื่นพันมาจับให้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ FC แคปหน้าจอไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ แนะนำให้จดไว้นะครับ FC แนะนำให้จดไว้นะครับ เด่นที่ 6 นะครับ เด่นที่ 6 ถ้าไม่ชอบตัวที่กานต์บ้านนา 95 จับนะครับ FC เนาะ FC ก็หาตัวอื่นมาจับได้นะครับ หรือใครจะรูดเลยก็ได้นะครับ FC รูดเลย 60 61 62 63 64 65 66 67 68 นะครับ แล้วก็เอาเลข ตัวดับมาตัดนะครับ ถ้าใครมีแต้มบนแต้มล่างนะครับ แต้ม 2 ตัวบนแต้ม 2 ตัวล่างนะครับ ก็เอามาจับแล้วก็ตัดดับออกแค่นั้นเองนะครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ FC ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกวักมรกตนะครับ FC เนาะ ใบ สีเหลืองนี่น่าจะแก่นะครับ ใบสีเหลืองนี่น่าจะแก่ นี่ครับ หรืออาจจะเป็นใบนำโชคก็ได้นะครับ อาจจะเป็นใบนำโชคที่กานต์บ้านนาปล่อยคลิปไปนะครับ เด่น บนล่างนะครับ เด่นตัวเดียวก็คือ 6 นะครับ FC เนาะ ชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับ เพราะว่ากานต์บ้านนาจับให้ก็คือ 68 86 67 76 นะครับ เอาชุดแสนหมื่นพันมาจับนะ ให้ ถ้า FC ท่านใดนะครับ มีเลขดับหรือเลขแต้มบนล่างนะครับ แต้ม 2 ตัวลองมาจับ ตัดดับตัดแต้มดูนะครับ อาจจะถูกอกถูกใจนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ FC เนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอาไม้ในกระถางมาให้ชมนะครับ FC เนาะ ลิ้นมังกรนะครับ ลิ้นมังกรกับ กวักมรกตนะครับผม ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับ FC เนาะ ธรรมชาติครับ สวยงามเสมอนะครับ FC พรุ่งนี้ก็ เป็นวันรับทรัพย์นะครับ FC เนาะ เป็นวันรับทรัพย์นอนหลับตะวีตะวันนะครับ FC อาจจะฝันดีก็ได้นะครับ คืนนี้อาจจะฝันดี ฝันดีก็ มาบอกแนวทางกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับผมใครฝันดีแล้วก็นะครับคอมเมนต์มาบอกกันบ้างเด้อครับ ไม้ดอกในกระถางนะครับ เดี๋ยวไปดูแนวทางอีกสักรอบนะครับ FC เนาะนะครับผม นี่แหละครับบรรยากาศนะครับ FC เนาะ บรรยากาศที่ บ้านกานต์บ้านนา 95 นะครับผม ยามเย็นแล้วนะครับ นี่ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับ FC เนาะแต่สวยงามดีนะครับ เดี๋ยวไปดูแนวทางตัวเลขอีกสักรอบนะครับ FC เนาะกันเหนียวนะครับกันเหนียว นี่นะครับ FC เด่นบนล่างนะครับ วิ่ง 6 นะครับ ถ้า 6 มานะครับ FC 6 มาก็จะมี 68 86 67 76 นะครับ สถิตินะครับ สถิติ 5 มาก็ออกไปที่ 252 นะครับ FC 2 มาก็ออกไปที่ 52 นะครับ 2 ตัวท้ายนะครับ มาหลุดก็คือ 3 นะครับ ออกไปที่ 706 กับ 16 นะครับ แล้วก็ล่าสุดทำได้ 0 นะครับ FC ก็เข้าไปที่ 02 รอบนี้ทำได้ 6 นะครับ FC เนาะ ทำได้ 6 ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้มีโชครับทรัพย์ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่องนะครับ FC สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ FC ช่องกานต์ บ้านนา 95 รวยๆ เฮงๆ ปังๆ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ รับทรัพย์ ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ FC เนาะ ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะครับ FC ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่องนะครับ กานต์ บ้านนา 95 สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ